สวัสดีเช้าของมื้อวานจ้า เช้านี้พรก็สิได้เข้าเมือไปห่อข้าวต้มอีหลีเด้อจ้า มื้อก่อนก็บ่แม่นมื้อห่อข้าวต้มจ้า เป็นมื้อวานนี่จ้า เป็นมื้อห่อข้าวต้ม พรก็เลยได้เอาคลิปมาฝากละจ้า เป็นของมื้อวานนี่ล่ะ เช้านี้ก็เป็นสิตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้าแหน่จักหน่อยจ้า ส่วนพ่อใหญ่ก็บ่ทันตื่นจ้า กับลูกกับเต้าเพิ่น แต่ว่าพรนั่นตื่นก่อนจ้า เช้านี้พรก็สิได้ฟ้าวเข้าเมือในบ้านจ้า สิฟ้าวเข้าเมือไปนึ่งไส้นึ่งรัวซอยเอื้อยผู้อยู่ในบ้านจ้า ในขณะที่พรกำลังนึ่งข้าวนะพี่น้องเอ้ย เกือบแม่นสมัครควรตายจ้า แต่พัดพ่อใหญ่เฮ็ดเทิบมานี่ก็เฮาก็ได้ใช้งานนี่ล่ะจ้า ส่วนมากสิเป็นพ่อใหญ่ใช้จ้า ช่วงว่างหนึ่งหั้นนี่ <laughs> พอแต่พรนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วแล้ว พรก็ลิ่วเข้าในบ้านกับเอื้อยใหญ่เลยจ้า เข้ามาหาเอื้อยน้อยอยู่ในบ้านจ้า ฟ้าวพากันมาเฮ็ดไส้ขนม พี่น้องเอ้ย เห็นกระทะพรบ่ <laughs> พรไปยืมกระทะในวัดมาเลยจ้า เพิ่นว่ากระทะอยู่เฮือนป้าพักแวงนี่มันน้อยว่าซั่น ผู้เอื้อยใหญ่ก็เลยสั่งการให้ไปเอาอยู่ในวัด พรก็ไปเอามาเลย คักบ่จ้า เกินบ้านเกินเมืองคักก็แม่นหมู่พรนี่ล่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็พากันมาก่อ ฟ้าวก่อฟ้าวแล้วกันว่าซั่นจ้า ผู้เอื้อยใหญ่ว่า แต่ผู้เอื้อยน้อยเพิ่นก็กำลังฝานตำบักฮอกตำบักหุ่งสู่กันกินจ้า ข้าวเช้าเด้หมู่พร ข้าวเช้าก็ประมาณ 10 โมงพู้นล่ะจ้า เทื่อสิเฮ็ดไส้เฮ็ดหยังแล้วแล้ว ก็ต้องมาคนแป้งคั้นแป้งกันอีกจ้า เทื่อสิมาก่อใส่ไส้กันจ้า มันก็บ่แม่นแนวง่ายเด้เนาะจ้า พรว่าแต่ละปีเฮ็ดกันนี่บ่แม่นเรื่องธรรมดาจ้า เทื่อหมู่พรสิห่อข้าวต้มแล้วจ้า ก็ประมาณบ่าย 2 ได้จ้า ซุปี ปีกายก็คือกัน พรก็ห่อไปนำ ซิมไส้ไปนำล่ะจ้า ผู้เอื้อยว่าแซ่บบ่ว่าซั่นจ้า พรก็เลยว่าบ่ทันซิมอยู่ สิตอบจั่งใดเนาะ <laughs> เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ซิมจาง ซิมเค็ม ซิมหวานให้แหน่จ้าว่าซั่น พรก็เลยซิมเข้าไป โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่นจ้า ย้องกัน <laughs> เอื้อยน้องบ่ย้องกันสิไปย้องผู้ใดเนาะจ้า เพราะว่าเฮ็ดกันอยู่สามสี่คนนี่ สวยออกมาก็ป้าหยอกป้าหญิงก็มาซอยจ้า หลังจากนั้นยายจ้อก็มาซอยจ้า ยายจ้อเพิ่นก็มาแต่คุ้มเหนือพู้นจ้า เพิ่นย่างลงมา แข้งขายายจ้อก็แข็งแรงคักจ้า ถ้าแม่นพรได้ย่างลงมาจั่งซี้ว่าติ พรย้านพรจ่มอยู่จ้า โอ้ย ปวดแข้งปวดขา ข้อยบ่ย่างแล้วเด้อ เพิ่นสิว่าไปจั่งซั้นจ้า <laughs> แต่ก็เว้าแฮงบ่ได้ดอกจ้า พรย้าน พรอยากอายผู้เฒ่าเพิ่น <laughs> ยายเพิ่นก็สอนวิธีพับใบตองพร้อมเด้จ้า การเหน็บใบตองเฮ็ดจั่งใดจั่งบ่ดีดจั่งซี้แหมจ้า เพื่อความสวยงามเพิ่นว่าจ้า แต่เพิ่นก็เฮ็ดงามอีหลีจ้า พรก็ยังสิอ่อนเลย แต่ว่าพรก็เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อจ้า เฮ็ดยามใดดีดปึ้งดีดปึ้ง <laughs> ได้แก้ตลอดเลยจ้า แต่ว่าแก้แล้วก็ดีดคือเก่า ก็ซ่างเถาะว่าจ้า ว่าแต่สุกมามันก็แซ่บ พรก็เอาเลยจ้า ขี้ร้ายก็ซ่างเพิ่นจ้า พรเป็นคนขี้ลืดขี้ดีดอยู่แล้ว <laughs> ก็เลือดเตือเตียก็ว่าได้จ้า <laughs> พอแต่หมู่พรเฮ็ดได้ซึงหนึ่ง ป้าสันก็มาซอยจ้า เพิ่นก็ย่างงับๆ ไปซอยจ้า เพิ่นก็ถามว่าแล้วแล้วไป หมู่พรก็เลยว่าบ่ทันแล้วอยู่ยาย ยายก็เลยว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดซอยว่าซั่น ยายเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยจ้า เพิ่นก็ดีดีจ้า พรละมักจ้า เวลาเป็นบุญเป็นงานจั่งซี้จ้า เอื้อยน้องก็ตุ้มโฮมกันจ้า เว้านัวหัวม่วนอันนั้นอันนี้กัน เอื้อยน้องก็เว้าให้กันม่วนกันซื่นกันไปล่ะจ้า ตามฉบับเอื้อยน้องหมู่พรนี่ล่ะจ้า สี่ห้าคนกันนี่ล่ะจ้า <laughs> ถ้าถืกบั้นหัวกันนี่แฮ่งพอใจกันคักจ้า แตกจนจนอยู่ เสียงดังตั้งแต่ปากซอยจนฮอดท้ายซอยจ้า <laughs> จนไทบ้านเขาเจ้าย่างมาเบิ่งจ้าว่าเป็นอิหยังกัน <laughs> ตกเที่ยงมาก็พากันหาแนวอยู่แนวกินล่ะจ้า แต่ว่าห่อข้าวต้มก็บ่ทันแล้วอยู่จ้า หมู่พรก็เหลือหวดหนึ่งล่ะจ้า ก็เลยขอพักเบรกกินข้าวเที่ยงกันก่อนจ้า หมู่อียายเพิ่นสิหิวข้าวจ้า ก็เลยได้หาข้าวสู่ยายเพิ่นกินจ้า ตำบักหุ่งของป้าลำมื้อนี้ก็แซ่บแซ่บเด้จ้า เมนูใส่เที่ยงของหมู่พรมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ทอดปลาทู ทอดกิโปมจ้า กิโปมนี่ก็ซื้อ เด็กน้อยเพิ่นไปขุดมาหาเลาะขายจ้า ผู้ปลาล่ำก็เลยซื้อซอยเขาจ้า จิโปมก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันๆ จ้า กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้า เข้ากันดีบักคัก พอแต่หมู่พรกินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว พ่อใหญ่ก็ย่างมาซิมข้าวต้มจ้า พรเอิ้นพ่อใหญ่มาซิมข้าวต้มให้แหน่ว่าซั่นจ้า เพิ่นมาซิมเข้าไป อุ้ย แซ่บๆ อุยุอะยะ เข้ากัน เข้ากัน ยกโป้ให้กันว่าซั่นจ้า ถ้วนๆ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พากันเฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำถ่าไปยายมื้อแลงละจ้า ได้เวลาละจ้า เที่ยงคืนก็พากันไปยายข้าวประดับดินกันละจ้า ในวัดในวาพู้นละจ้า เอื้อยน้องหมู่พรก็พากันคอนกะต่าเข้าวัดกันละจ้า บาดนี้